ไปเป็นการตั้ง Slot นะ วิธีการตั้ง Slot ก็ นี่เป็นมีดมีอยู่4ใบนะครับผมคลายน็อตตัวล่างออกเลยครับ คลายออกไม่ต้องคลายออกมากนะครับพอหลวมๆพอไม่ต้องออกเลยนะครับ คลายน็อต2ตัวอย่างละ2ตัวนะครับ โอเค เราจะ ย้ายไซส์ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ center นะตัวนี้เป็น center นะไม่ต้องย้ายนะแต่ต้องคลายนะครับ ถ้าไม่คลายจะปรับไม่ได้นะครับ ปรับสูงไม่ได้ โอเค นี่เป็นตัว ปรับนะครับสไลด์ซ้ายขวานะตอนนี้เราก็ด้านยาว125นะเกาะฝั่งนี้นะครับ ไปดูฝั่งนี้นะฮะ25เซนนะครับหมุนเข้ามา25เซน โอเค25เซนแล้วก็พอนะครับอันนี้ด้านกว้างนะฮะด้านกว้างมัน17นะครับ กว้าง17แล้วก็หมุนเข้าไปที่ ดูนะดูตรงนี้นะครับเกาะฝั่งนี้ดูฝั่งนี้นะฮะเกาะฝั่งนี้ดูฝั่งนี้17ครับผม ด้านยาวก็25ครับเหมือนกัน ก็อยากไปที่25มันจะสไลด์ไปสไลด์มาได้ฮะเนี่ย ไปมาได้ตามไซส์นะครับ นี่17นะครับ โอเค นี่25 25ครับ โอเคครับ เกาะข้างนอกนะต้องดูฝั่งนี้นะฮะถ้าเกาะฝั่งนี้นะฮะต้องดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ เกาะฝั่งนี้ดูฝั่งนี้นะฮะ โอเค25ได้แล้วครับเหลือความสูงครับผม อันนี้เสร็จแล้วนะฮะตัวนี้ center ไม่ต้องย้ายนะครับคลายครับตั้งความยาวเสร็จแล้วนะฮะเหลือตั้งความสูงนะครับ ความสูงเรามีตัวปรับความสูงนะฮะใส่เข้าไปในเพลานี้นะครับ แล้วก็ความสูงหมุนนะเห็นไหม มันจะสไลด์ไปสไลด์มาได้นะครับเห็นไหมครับ จะได้ความสูงตามความสูงที่เรา ต้องการครับผม อันนี้มันสูง18นะครับดูที่สเกลครับ ต้องดูสเกลว่าความสูงความสูงกล่องตัวนี้เป็น18เซนฮะแล้วก็ปรับมาที่18นะครับ ปรับไปที่18ครับ โอเคนะครับ18โอเคครับ สเกลไปที่18โอเค ครับตั้งความสูงกว้างยาวเสร็จแล้วความสูงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ล็อกน็อตนะครับ น็อตของเรานะฮะ โอเค เสร็จแล้วตั้งเสร็จหมดแล้วฮะเราก็มาล็อกน็อตเหมือนเดิมฮะตัวนี้ center ครับ เราไม่ได้ขยับ center นะฮะแต่เราต้องล็อกนะครับ ล็อกไว้ ไม่ขยับก็ต้องคลายนะครับ เวลาล็อกน็อตก็ต้องล็อก อย่างนี้นะฮะ พอตึงๆแล้วก็มาฝั่งนี้ครับ ตึงๆแล้วกลับมาอีกฝั่งหนึงครับตึง ล็อกให้แน่นครับ ล็อกให้แน่นอย่าล็อกแน่นทีเดียวข้างเดียวนะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะเอียงครับ ล็อกไม้ตึงก่อน ตึงก่อนครับ แล้วค่อยล็อกแน่นตามครับ ครับล็อกแน่นกลางมันจะได้ไม่เอียงนะครับ เหมือนกันครับผมอันนี้หมุนมาให้ตึงก่อนครับ ตึงทีนึงก่อนครับ แล้วค่อยล็อกแน่นครับตาม นะครับ เช่นกันครับตัวนี้เหมือนกันนะครับล็อกตึงก่อนครับเดี๋ยวค่อยล็อกแน่นนะครับล็อกตึงก่อน ล็อกตึงก่อนนะฮะ แล้วก็ล็อกแน่นครับ แล้วก็แน่นครับตัวนี้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวตั้ง Slot โรตารี่อย่างนี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม มีดโรตารี่ไม่ขาดนะครับมีดไม่ขาดแล้วก็หนักเบามีดได้นะครับหนักเบามีดตัวนี้ได้ถ้าไม่ขาดก็หนักให้มันขาดนะครับผมอันนี้เป็นทำลายรอนนะตัวทำลายตัวทับเส้นนะครับทับให้หนักถ้าไม่มีเส้นก็ทับให้หนักได้นะครับอย่าให้กระดาษแตก เหมือน โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมการตั้งเครื่องพิมพ์แล้วก็การปรับนะ ครับ